หมอกลงพี่น้อง สวัสดีตอนเช้าค่ะเฮ้ย
Hej mamma!
แม่วิเลีย
Nu ska jag åka till förskolan.
แม่วิว่าเราจะไปอนุบาลกันโอเค สวัสดีตอนเช้าด้วยจ้ะ
Mamma, vad är det?
หมอกลงมืดอึดตุอยู่
Det var.
<laughs> ส่งเด็กๆกันค่ะ สวัสดีตอนเช้าจ้าพี่น้อง
Mamma,
จ้าลูก
jag ser inte.
ไอเสียดินเตอร์ลีน่าบอกว่ามองไม่เห็นเลย
Och där var stuga.
อ๋อลูก
Mamma,
ครับ
there, huh? Mamma, there's a white stuga.
สวัสดีเด้อพี่น้องสุขุสุขคน โอ้ย น้ำหูน้ำตาน้ำมูก แม่ตายมาเรียนอยู่ห้องสมุดเด้อจ้ะ ไปส่งลูกแล้ว แล้วครูให้มาเบิ่งสมุดอยู่ห้องสมุด แล้วก็ให้นั่งอยู่นี่เลยว่าซั่น เดี๋ยวเด้อจ้ะท่านผู้ชม ว่าตอนเช้าก็ต้องไปห้องมันบ่ล่ะ ให้ครูเขียนว่าเฮามาแม่นบ่ล่ะจ้ะ แล้วหลังจากนั้นครูก็ให้ทำงานส่งครูจ้ะ จะมีมื้อนี้แล้วก็วันพุธเนาะจ้ะเนาะ ที่แม่ต่ายต้องมานั่งอยู่ห้องสมุด แต่ต้องเดินไปโรงเรียนซะก่อน ไป ลงชื่อเจ้าของซะก่อนเนาะจ้ะเนาะ
Nej, jag vet inte. Jag bara sover så här självsäker vakna.
พี่น้องเป็นจั่งใดแน่เนาะจ้ะ